ดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าได้เวลาเปลี่ยนถางแล้วเนาะกระถางมันเล็กเนาะ บุษราคำจ้ะต่อยาวๆ ตาโปดๆ <laughs> นี่จ้ะ อันนี้คือดินใบกำปูนะ เปลือกมังคุดจ้ะที่ถามหลายๆคนถามมาใส่เยอะไหมก็เนี่ยประมาณนี้หรือเยอะกันนี่ก็ได้จ้ะ ไม่ต้องใส่ให้เขาอยู่โคนเลยนะกระจะกระจะจ้ะ แล้วนี่ดินที่เรามีอยู่ จ้ะวิธีการเปลี่ยน จะบอกว่าบุษราคำใส่เข่งอะรากระบายระบายอย่างเงี้ยดีกว่ากระถางนะ อันนี้ดินขี้ไก่ ขี้หมูกินใบขี้ไก่กินหัวขี้วัวกินผลจ้ะ ตำราเขาบอกมา แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็พอเสร็จแล้วอย่างนี้ใช่ไหมก็ดุบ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 ให้เขาขึ้นมาข้างบนนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็กดให้แน่นจ้ะ ให้เง่าเขาลอยขึ้นมาข้างบนนะจ้ะ เปลี่ยนดินแบบนี้กับการที่ว่าเอาต้นไม้ใส่ลงไป